ชมครับมวยคู่ที่สองของเราในวันนี้จะเป็นเรือนแพเกียรติชันสิงห์ครับกับพรเลิศน้อยสิบสามเหรียญทาวเวอร์เป็นมวยรุ่นเล็กอีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นแฟนต้องติดตามให้ได้นะครับคู่นี้เพราะว่าทั้งคู่นี้ประเภทอย่างที่ที่คุณณรงค์อุ่นแพทย์จะจัดนะครับประเภทกอติดคิดตังสำหรับมวยคู่นี้ดูครับความดูเดือดเร้าใจ เรือนแพสิทธิ์ เกียรติชันสิงห์ผมจะพูดเรือนแพสิทธิ์วัดหนังอยู่เรื่อยเพราะในอดีตเคยมีเรือนแพสิทธิ์วัดหนังอยู่คนมาต่อย ประเภทเข่าในเกาะติดคิดตังรายนั้นโด่งดังมากนะครับในระยะเวลาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับเราก็คู่นี้เรือนแพเกียรติชันสิงห์ครับเป็นเด็กจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดมีคุณสุวิทย์ชัยศรีโสภณเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะคุณกิ๊กเกียรติชันสิงห์ครับเป็นเทรนเนอร์กำลังเรียนอยู่นะครับตอนนี้ม หกครับกศน บำรุงวิชาคลองสานนะครับ ให้เป็นประวัติของฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินนั้นมา ลายนี้ชีวประวัตินี่จากเด็กนะฮะเด็กที่ เก็บ เก็บของเก่าขายอะไรอย่างเงี้ยนะเด็กซาเล้งอะไรว่าประเภท
ครับ
นะครับรายนี้
มาครับ
พัฒนามาเป็นนักมวยเอกได้นะครับเป็นลูกศิษย์ของแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับตอนนี้กำลังเรียนม สองครับโรงเรียนวัดทองพูนปทุมธานีนะครับมาติดตามชมสำหรับมวยคู่ที่สอง
มาดูครับความน่ารักของมวยคู่ที่สองในวันนี้ นี่ครับ ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ใครมีอาวุธอะไรตรงนี้ครับนี่ครับจะเห็นเกมเพราะว่าขึ้นมาไม่มีคำว่าแซ่จ้องครับ ฝ่ายแดงนี่เรือนแพเกียรติชาญสิงห์ถือว่าเป็นคณะมวยที่อยู่ในความเชื่อถือของแฟนมวยทั่วประเทศครับแข็งแรงแข็งแกร่งบูสู้ดุดันยันห้ายกครับรายนี้อาวุธแรงส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเด็กรุ่นใหม่ดาวรุ่งฟอร์มสดครับพอเลิศน้อยทอแสงเทียนน้อยลูกศิษย์ของจอมชุมพิษครับรายนี้จัดจ้านครับทั้งนอกทั้งในฝีไม้ลายมือนี่ครบสูตรทุกรูปแบบยุบหรือไม่ยุบครับต้องวัดกันที่ตรงนั้น
ครับในฐานะที่วันนี้ประธานชมรมก่อติดคิดตังมานั่งอยู่กับเราครับมาถามความเห็นนิดนะฮะมวยคู่นี้นะเป็นยังไงฮะ
คู่นี้รับรองว่าต้องใส่กันไฟแลบแน่นะครับผมเพราะว่าคู่นี้เป็น น้ำเลี้ยงน้ำอดน้ำทนทั้งคู่นี่ผมคิดว่าน่าจะสูสีครับ
ครับเป็นค่ายมาตรฐานนะครับฝ่ายน้ำเงินนั้นแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ครับมานักมวยที่เรียกว่า แฟนๆให้ความเชื่อถือเป็นเจ้าของค่าย ใช้สิบสามเหรียญทาวเวอร์ด้วยนะครับคุณสมชายนิติวรรณกุลบำรุงอีกต่างหาก ส่วนเกียรติชันสิงห์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับโบวี่ต่อยในวันที่สิบอยู่ด้วยโบวี่ เป็นเครื่องการันตีครับในความแข็งแรง
ค่ายเดียวกัน
ค่ายเดียวกัน
โบวี่วันที่สิบครับติดตามเจอกับสายันน้อย มาทราบข่าวว่าที่ยิ่งใหญ่ครับท่านประธานครับว่ารายการนี้ที่ว่ายิ่งใหญ่เพราะว่ามีมีรางวัลสิ่งของที่จะมอบให้กับนักมวย
ครับถ้วยถ้วยดูเดือดฮะพร้อมท เป็นถ้วยของนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรครับ
โอ้ครับ
อันนี้เป็นเกียรติประวัติศาสตร์ของนักมวยนะฮะ
ครับท่านนายกรัฐมนตรีครับมอบให้ครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตร มอบให้เป็นเกียรติแก่ในรายการวันที่สิบนะครับแฟนๆมาดู ที่เวทีราชดำเนินครับ บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ครับในวันนั้น บนเวทีช่วงนี้มาดูที่วงในครับ ดูว่าความแข็งแรงของข้อครับดูครับข้อใครจะดี มายังพอๆกันครับ
นาจะเป็นคู่เป็นเกมที่ไม่ทำให้ท่านผู้ชมนี่ผิดหวังครับแต่ทั้งคู่นี่ถือว่าชกอยู่ในรายการเงินล้านมาทั้งคู่
ยัง่เกี่ยว
เวลามานี่มาเป็นชุดครับเรือนแพ คณะมวยทั้งสองค่ายนี่อยู่ในความเชื่อถือครับ พี่น้องแฟนมวยสบายใจได้ครับเพราะว่าในยุคนี้สมัยโอ้เจอฮุกซ้ายเข้าไปเมาครับเป๋เมาว่ายังไงวินาทีทองฝังเพชรของทางด้านเรือนแพ
โอ้ยโอ้ย นี่
มวยหมัดแรงมวยหมัดหนักแม่เอาว่ายังไงหมดยกที่หนึ่งครับแม่เกือบไปครับ
ว่า อ๋อ ครับ
ยกที่หนึ่ง คู่ต่อไปเป็นวางใน